อ่ะเดี๋ยวลองดู เอาซีแคลร์แทน
私一人いれば十分よ。
Let's go แล้วซีแคลร์อ่ะมันตีทั้งกระดานไง Ignore Def ด้วย
必ずや使命を全うします。
แต่มีเงื่อนไข
いでよ。
<laughs> Ignore Def แบบมีเงื่อนไข ไปฮะ
ハリア、ハリア発動。私の出番のようです。闇に逃げ場などありません。
เชื่อ
刀は抜かれました。おそれ。
มา สู้ด้วย damage ไม่ได้ก็สู้ด้วยกระเบื้องครับ มีกระเบื้องเยอะขนาดนี้ไม่ชนะให้มันรู้ไป <laughs> เห็นไหม แล้วเราไม่ต้องวนกลับมาตีไอตัวนี้ด้วย เพราะว่า ซีแคลร์มันตีถึงไง
あら、ごめんなさい。光栄に思いなさい。死の時。
เห็นไหม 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 เราควรตั้งทีมแบบนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่านะครับ มันจะดีเหรอฮะ แล้วหยุดตรง คือถ้าหยุดตรงเนี้ย ไอตัวนั้นอะตายชัวร์ๆ หรือจะเอาแค่ อ่ะ ให้มันตายเป็นตัวตัวไปแล้วกันฮะ
許しませんよ。来なさい、ポンペイ。死の
แต่ปอมเปมันปาดมันจริงนะฮะ มันแบบ เหมือนมันแรงมากอะ <laughs>
ご注目ください。
คิดว่ามันจะเปลี่ยนสีน้ำเงินให้เราปะ
お願いするわ、
ถ้าเปลี่ยนไม่ถ้ามันถ้าคิดว่ามันไม่น่าเปลี่ยนได้ผมจะเดินน้ำเงินขึ้นไปข้างบนไง
私の使者。
ทำ damage ได้เยอะนะเนี่ยบอกเลย อืม เพราะผมว่ามันคงไม่เปลี่ยนเขียวให้เราเยอะขนาดนั้นหรอกนะฮะ
お願いするわ、私の使者。
<laughs> อย่าหวังกับมันสูงมากนะฮะ อย่า ในวงเล็บ แต่ถ้าเข้าไปอยู่ในนั้นผมว่ามันก็ไม่ work เหมือนกันนะ ผมจะลองกับสีเหลืองครับ
お願いするわ、春の風よ。
ไม่ใช้กับสีน้ำเงิน ไป เรามีความรู้สึกว่าสีน้ำเงินมันเยอะกว่าเดิมยังไงไม่รู้ <laughs> ไหน มึงสร้างสีเขียวให้กูตรงไหนเนี่ยฮะ กาเบรียล
私皆さんから死が遠のきます。
มึงสร้างสีเขียวให้กูตรงไหนเนี่ย งงมากนะครับ สีเขียวอยู่ตรงไหนไม่รู้จักเลยเนี่ย ผมว่าเอาแค่นี้พอ ปะ สิบแปด
許しませんよ。ご注目ください。
เยอะไหมสีแดงเนี่ย คือถ้าได้ถ้ามันได้ Aurora Time ก็คือไอ้นี่ไปแล้วเนี่ย
さよなら虫けらども。
จีจีไปแล้ว <laughs> เยอะเกิน น้ำเงินด้วยเนี่ย
始めて構いません。
เยอะเหมือนประชดอะ น้ำเงินกับแดงเนี่ย ปึ๊บ โอเค จุดบอสเกิดไม่ค่อยผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่ หนึ่งเอ่อหนึ่งสองสามสี่เอาไม่ไม่ไม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโดนฟาดหางได้ครับไม่เป็นไร
刀は抜かれました。
เอ่อถ้าเอาแค่นี้แล้วตาต่อไปเฮดี้เฮดี้ลงตรงนี้ก็ได้นะโอเค
刀は抜かれました。
ยังถือว่าสวยงามอยู่
おそれ。
Sure.
私は皆さんから死が遠のきますように。
ชิปสิบสองกำลังดีครับป่ะ let's go
許しませんよ。来なさい、本編。火の哀悼を。
いでよ。
ฟาดหางได้ก็ไม่กลัวครับ
ハリア用意。
อืม เราเอาเอาเราเอาเฮดี้ก่อนไหมเฮดี้วางตรงเนี้ย ผมว่าก็น่าจะได้ประมาณสิบสามนะ วางตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็เดินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนี่ย แล้วเราก็ค่อยกดไอ้นี่อีกรอบหนึ่ง
ハリア用意。
หรือจะกดอันนี้ก่อน ถ้ากดอันนี้ก่อนก็จะเป็นหนึ่งสองเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดได้แค่สิบเอ็ดครับ เอาเฮดี้ก่อน
私の出番のようですね。闇に逃げ場などありません。
เออ แล้วถ้ามาหยุดตรงนี้ตาต่อไปซีแคลร์จะกดยังไงอะ อ่ะ ค่อยคิดอีกทีหนึ่ง <laughs> เพราะมันมัน teleport เปลี่ยนสีไปแล้วไง มันจะแก้อะไรก็ไม่ทันละ เชื่อ
あら、ごめんなさい。光栄に思いなさい。さよなら虫けらども。愛刀を。
เนี่ยถ้าธาตุพืชอ่ะ มี support ที่สามารถทำ damage ได้นะ ทำ damage ได้แล้ว heal ได้ด้วยอ่ะ
ご注目ください。
ด่านนี้จะไม่ยากอีกต่อไปนะครับ
ハリア用意。ハリア発動。
เชื่อ เปลี่ยนตรงนี้แบบบอกตามตรงว่ามันไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าเราเดินไม่ได้ไง
お願いするわ。
น้ำเงินแดงเหลือง
私の師匠。
เหลืองนี่ล่ะ
春の風よ。
ชิ
私は皆さんから死が遠のきますように。
ไป ตายเหอะขอร้องล่ะ <laughs> ได้โปรด please ยี่สิบห้า ยี่สิบสองยังไม่ตายครับ
あら、ごめんなさい。光栄に思いなさい。死の時。
สิบห้า
祈りを。
อีกเยอะเลย เอ่อ รอบนี้มันทำอะไรฮะ อ๋อ จระเข้ฟาดหางเหรอ ไม่เป็นไรฮะ เลือดเราเต็มเปี่ยม เก้าเปอร์เซ็นต์ เอื้อ
ご注目ください。
อย่าไปกลัว
死の時。
หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ เอาไงดีวะ คือใจใจหนึ่งผมก็ไม่อยากใช้สีเขียวอะ
始めて構いません。
แต่ใช้ยังไงมันก็จบ หก คิดว่าตายไหม ถ้าไม่ตายผมจะโกรธมากเลยนะ <laughs> เพราะว่าอุตส่าห์อุตส่าห์ไม่เปลี่ยนสีกระเบื้อง
私皆さんから死が遠のきますように。
ตายต้องตายแหละมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปาดมัน
あら、
เออนั่นแหละฮะ
ごめんなさい。
สวย เฮ้ย timing ดีว่ะ รอบนี้
私の出番のようですね。
เหมือนตาเมื่อกี้อีกแล้วอะ <laughs> ที่แบบเราจะเราจะมาตรงเนี้ยแล้วมันไม่ตายกันอะ ถ้าผมลงมาตรงนี้แน่นอนแหละเราจะได้ตีไอ้หมึกนี้ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ทำยังไงจะ อย่างนี้เหรอ ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นหนึ่ง เอ่อเอาใหม่หนึ่งหนึ่งสอง วางวาง เฮดี้เอ้ยไม่ใช่วางฮิโร่ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดวางตรงนี้อันหนึ่งแปดเก้าเออแต่คิดว่าครั้ง เดินผ่านครั้งเดียวคงไม่ตายอ่ะ
闇に逃げ場などありません。
อ่ะลองดูครับ
刀は抜かれました。
ตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อันหนึ่ง ไป
おそれ。
อุ๊ย ไอตัวใหญ่ก็ไม่น่าตายด้วย เนี่ยไอตัวเนี้ย สรุปไม่มีใครตายเลย <laughs> แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเว้ยเออ
あら、
อ่ะอย่างน้อยไอ้นี่ตายก็ยังดี
ごめんなさい。来なさい、本編。さよなら、虫けらども。
โอเคอ่ะเหลือสามตัว
ファイト。
มันจะไม่ตายอะดิ คิดว่าตายปะ ถ้าตายก็ดีแต่ถ้าไม่ตายอะคูลดาวก็บานเบอะเลยนะเพราะว่าโดนดูดแต่คิดว่าตายแต่ว่านั่นแหละปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ เราต้องมายืนตรงเนี้ยแล้วบอสมันจะไม่เกิดตรงกลางไงเมื่อกี้ที่เราไม่ผ่านเพราะบอสไม่เกิดตรงกลางนั่นแหละอันนั้นอะสาเหตุหนึ่งเลยแต่ทีนี้ถ้าเราเดินไปช่องอื่นเนี่ยบอสมันก็เอ้ยมอนมันก็จะเหยียบสีเขียวอีก ผมว่ายังไงก็ต้องยังไงก็ต้องไอ้นี่ว่ะ แต่ผมเสียวคือไอตัวเนี้ยมีลุ้นว่าตายนะแต่ไอตัวเนี้ยคิดว่าไม่น่าตาย แต่มันก็ไม่ได้ถึกมากนะ เอาไงดีฮะ อ่ะเสี่ยงดวงถ้าไม่ได้เอาใหม่
許しませんよ。光栄に思いなさい。
ตายไหม
さよなら、虫けらども。
โอเค อ่ะแต่ว่าปัญหาต่อมาคือบอสนี่แหละมันจะไปยืนตรงอื่น เนี่ยบอสมันจะไปยืนขอบทันทีเลยเห็นไหม เอ่อ มีวิธีทำให้ข้อเสียของอาเรียไม่ส่งผลไหมครับ ไม่มีครับ
光栄に思いなさい。
คือวิธีที่จะไม่ทำให้
ご注目ください。
ผลเสียของอาเรียส่งผลคือ เราต้องมั่นใจว่ากด skill นั้นไปแล้วจะต้องมีศัตรูอย่างน้อยหนึ่งตัวตาย ถ้าสมมติว่าเราเจอบอสแบบเนี้ย คืออาเรียเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมาะกับด่านที่มีบอสเดี่ยวๆแบบเนี้ย มันจะเหมาะกับด่านที่มีบอสแล้วบอสเรียกลูกน้องได้ เออ แล้วคือพอเรากด Active Skill ของอาเรียปุ๊บ เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะเราสามารถที่จะฆ่าลูกน้องมันได้อะเพราะบอสเราจะฆ่าไม่ได้อยู่แล้วใช่ปะล่ะ ถ้าเราฆ่าลูกน้องมันได้อย่างน้อยหนึ่งตัวปุ๊บ เราก็จะไม่โดน debuff ละ เออ นั่นแหละเป็นข้อดีของมันนะครับ อืม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ก็ลืมดูซีแคลร์
お願いするわ。ハリア用意。
เออดันลืมดูไงว่าซีแคลร์มันพร้อมทำงาน ไม่งั้นเราจะได้ไปยืนมุมไง หลบไปก่อนนะ ไม่เอาครับ cooldown มันนาน ต้องกดเลย
ハリア用ハリア発動。
น้ำเงินครับ
お願いするわ。春の風よ。
อุ๊ย สวยนะ
私皆さんから死が遠のきますように。
สวยนะเพราะว่ามันรอบๆบอสพอดี ไป แจ่มแมว ไอจุดที่เราอยากจะไปหยุดมันไม่ไอนี่พอดีไง เดี๋ยวนะ ไม่ดิ อ่ะ สิบเอ็ด อ่ะ ได้แค่สิบเอ็ดเองอะ เดี๋ยวนะ มันน่าจะมีวิธีที่ทำให้เราแบบ เดินอ้อม มัน มันไม่ได้อันเนี้ย ทำไงจะได้อันนี้ด้วย มันไม่ได้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ได้ว่ะ ยังไงก็ไม่ได้ คือ คืออยากเดินอันนี้ด้วยอ่ะ แต่ผมว่าเดินอันเนี้ยมันจะคุ้มกว่า เพราะมันได้ตี มันได้ตีบอสไง เออ มัน มันไม่ได้จริงๆว่ะ อันนั้นอะ ได้แค่สิบเอ็ดครับ ไป เสียดายกระเบื้องข้างบนน่ะ ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย กระเบื้องตรงเนี้ย
光栄に思いなさい。死の時。祈りを。
เดี๋ยวหาจังหวะใช้มันก่อน
死の時。
เหมือนผมได้ยินใครกรน <laughs> แฟนผมนอนกรนอยู่ข้างๆ เสียงมันดังขนาดนั้นเลยเหรอ ชิบหายแล้ว
ご注目ください。
เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงเกมกัน เราจะได้ไม่ต้องได้ยินเสียงกรน <laughs> เขินจัง <laughs> เอ่อ รอบนี้ <laughs> เอ้ยหยุดขำไม่ได้
私の出番のようですね。
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือตอนนี้อยากใช้กระเบื้องข้างบนมากเลยแบบ พยายามหาวิธีใช้กระเบื้องข้างบนอยู่
私の出番のようですね。
แบบนี้ไม่คุ้มแน่ อ่ะ แบบนี้ก่อน
闇に逃げ場などありません。
เสียดายกระเบื้องใต้ตีนมันจังเลยเนี่ย กระเบื้องเขียวทั้งนั้นเลยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คือถ้าวางเชื่อมตรงนี้อันนึง แต่มันต้องวางเชื่อมสองอันอะประเด็นอะ เนี่ยมันต้องวางสองอันเนี่ย
刀は抜かれました。
แต่ถ้าวางสองอันนี้ แล้วมาหยุดตรงนี้ เออได้นะ ทำได้นะ เอาไหม
刀は抜かれました。刀は抜かれました。王がそれ。
เชอะ
私は皆さんから死が遠のきますように。
เดี๋ยว ไปเอาผ้าห่มคลุมหัวมันก่อน อ่ะ เพียงเท่านี้ทุกคนก็จะไม่ได้ยินเสียงแล้วนะครับ <laughs> อุ้ย เสียงเอฟเฟกต์ดังจัง ไป ใช้กระเบื้องได้เปลืองมากแม่ ไป แต่เนี่ยมีโอกาสที่มันจะปลดล็อกนะ อุ๊ย ถอนคำพูด <laughs>
あら、
ปาดแรงกว่านี้ได้เปล่าจริง
ごめんなさい。光栄に思いなさい。さよなら、虫けらども。
โอเค ยังไม่ปลดครับ
祈りを。
เสียดายอ่ะ เสียดายกระเบื้องเขียวเมื่อกี้ น้ำเงินไหม
ご注目ください。
แดง เอ้า ไม่มีจุดเชื่อมว่ะ เอ่อ เหลือง
こっちよ。
สีแดงก็เยอะเยอะนะฮะ
光栄に思いなさい。
<laughs>
いでよ。
ใช้เลยดีปะ หรือจะเดินแดงก่อน ไม่ หรือจะเอากาเบียวแดง กาเบียวกดแดงก่อน
お願いするわ。私のハリア用意。ハリア発動。
ซีแคลร์ก่อน อ้าวสวัสดีน้องบิว แอบไปดูพี่ฮาร์ดล็อกเกอร์มาใช่ไหม อ้าวมันปลดเลือดแล้วนี่ทุกคน จริงๆตานี้ไม่ต้องเดินก็ได้นะถ้างั้นอะ
お願いするわ。風よ。
หรือเปล่าวะ อ่ะ เช็คความเรียบร้อย โอเค ดีนะ ที่เดิน เพราะถ้าเมื่อกี้ไม่เดินนะ ไม่ปลดเลือดอีก
許しませんよ。来なさい、本編。
ชีวิต คีนาไซปอมเป
さよなら虫けらども。始めて構いません。刀は抜かれました。私の出番のようですね。闇に逃げ場などありません。
ไป อ๋อ สรุป สรุป key ของด่านนี้คือต้องใช้ converter เยอะๆเหรอ เออ ผมรู้สึกว่าพอเราใช้ converter เยอะอะ มันดู easy ไปเลยเว้ย เราก็ไปเสียเวลาใช้ ใช้ ใช้ตัว damage เออ พอเราเอา พอเราเอา converter เยอะๆ เอา converter มาสามตัว ปรากฏว่าด่านนี้ด่านง่ายขึ้นมาซะงั้นฮะ
光栄に思いなさい。さよなら虫けらども。
เออ
哀悼を。
อ่ะ ได้ trick ละเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่าฮะ
刀は抜かれました。お、それ。
ใช่ครับ เขียวเยอะมาก มีกาเบียวไง คือกาเบียวอ่ะ
私皆さんから死が遠のきますよう。
ถ้าเราต้องการเขียวเยอะๆอ่ะ มันจะไม่ชอบมาเว้ย แต่ถ้าบนกระดานมีเขียวเยอะอยู่แล้ว แล้วกดกาเบียวเข้าไปอีกอ่ะ มันจะยิ่งมีสีเขียวเยอะขึ้นไปอีก มันจะเป็นอย่างนี้ อีกาเบียวเนี่ย มัน มันวุ่นวายนะ <laughs> จบ
おし
เออ เรียบร้อย
哀悼を。
อ่ะ ใครที่ติดชั้นนี้อยู่ ลอง ลองใส่ converter มาสามตัวดูนะครับ แต่ตัว damage นี่ก็ต้องแบก damage ได้ดีๆนะไม่หรอก
覚悟していた戦いでした。
มันเป็นเพราะว่า converter ที่ผมเอามาน่ะ มันทำ damage ได้ดีๆทั้งนั้นเลยไงนึกออกไหมเออ อย่างไอเนี่ย อย่างสองตัวนี้มันก็ damage บอสดีใช่ป่ะ ซีแคลร์มันก็ ignore def ด้วยนะครับ มันก็เลยแบบพอที่จะแบบเอามาแทนตัว damage หนึ่งตัวได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีฮีโร่อีกตัว เย้ผ่านแล้ว <laughs> ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jupico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ สอง จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jupico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ สอง อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jupico Shop ได้ทั้งสองช่องทางที่ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line at at Jupico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับ ผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ